ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวชญาภา สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต8พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรกว่า 40% ที่อยู่ในภาคการเกษตร แต่กลับมีรายได้เพียงประมาณ 8% ของ GDP เท่านั้น ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาในภาคการเกษตรไม่ตรงจุดทำให้เกษตรกรไทยยังวนเวียนอยู่ในวัฏจักรของความยากจน และเผชิญกับปัญหาซ้ำซากมาโดยตลอด ในพื้นที่ภาคอีสานค่ะพี่น้องส่วนใหญ่มีอาชีพหลักเป็นเกษตรกร มีพื้นที่เกษตรที่มีชื่อเสียงค่ะคือทุ่งกุลาร้องไห้มีพื้นที่กว่า2ล้านไร่และมีอาณาเขตครอบคลุมถึง5จังหวัดได้แก่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรและรวมถึงจังหวัดร้อยเอ็ดของดิฉันเองค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชื่อดังระดับประเทศในอดีตสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยนำพันธุ์ข้าวทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะจดทะเบียนเป็นของคนไทยสร้างรายได้มากมายให้เกษตรกรค่ะ ดิฉันในฐานะผู้แทนราษฎรจากจังหวัดร้อยเอ็ดจากการลงพื้นที่รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมา พี่น้องชาวเกษตรกรต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องรายได้สินค้าเกษตรสวนทางกับต้นทุนการผลิตที่สูงลิ่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาปุ๋ย ดังนั้นค่ะการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรดิฉันคิดว่าสิ่งสำคัญคือเริ่มด้วยการช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนค่ะ และการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการเพิ่มผลผลิต ดังนั้นค่ะพรรคเพื่อไทยจึงมีแนวทางในการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ที่จะสร้างระบบยืนยันราคาทำให้ราคาสินค้าเกษตรดีนำนวัตกรรมการเกษตรมาเพิ่มปริมาณการผลิตที่มีคุณภาพและที่สำคัญค่ะลดต้นทุนการผลิตโดยมีเป้าหมายในการเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรเป็น3เท่า อย่างไรก็ดีค่ะประการสำคัญที่จะละเลยไม่ได้นอกจากการดูแลเรื่องผลผลิตภาคการเกษตรจำเป็นต้องทำควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพราะภาคการเกษตรต้องพึ่งพาน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิต ยกตัวอย่างค่ะในบางช่วงปีที่มีราคาข้าวดีค่ะแต่เกษตรกรกลับไม่มีข้าวขายเพราะเกิดจากปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการเกษตรในขณะที่บางปีค่ะพี่น้องเกษตรกรต้องไปกู้เงินธกส.ค่ะมาลงทุนปลูกข้าวแต่ปรากฏว่าข้าวกำลังตั้งท้องได้สวยงามค่ะก็เกิดปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมนาข้าวซ้ำเติมเข้าไปอีกค่ะพี่น้องเกษตรกรมืดแปดด้านไม่มีผลผลิตไม่มีรายได้ไม่มีเงินไปใช้หนี้ค่ะกลายเป็นปัญหาวนเวียนซ้ำซากแบบนี้ทุกปี ท่านประธานที่เคารพคะรัฐบาลที่ผ่านมาค่ะใช้เงินกับการบริหารจัดการน้ำไปหลายแสนล้านบาทแต่ปรากฏว่าแก้ไขปัญหาไม่ได้ค่ะเป็นปัญหาซ้ำซากที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญอยู่ทุกปีค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดของดิฉันท่วมสลับแล้งทุกปีพี่น้องประชาชนไม่รู้ว่าจะลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่ค่ะ ดิฉันเรียนว่าการเยียวยาน้ำท่วมน้ำแล้งก็จำเป็นแต่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ดังนั้นค่ะเป็นไปได้ไหมที่งบประมาณที่ใช้ในการจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งทุกปีแทนที่เราจะไปใช้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุควรนำงบประมาณมาลงทุนแก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะคือการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวเช่นในอดีตเช่นเดียวกันค่ะในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยริเริ่มโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบไว้แต่น่าเสียดายค่ะที่ไม่มีโอกาสได้สานต่อ นอกจากนี้ค่ะก็ควรที่จะต้องเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรค่ะดูแลเชื่อมต่อไปถึงด้านการตลาดซึ่งดิฉันหวังว่าค่ะรัฐบาลชุดใหม่จะสามารถไปเจรจาเพื่อเปิดตลาดสินค้าในต่างประเทศให้เพิ่มมากขึ้นหาช่องทางหาตลาดใหม่ๆให้กับพี่น้องเกษตรกรให้มากขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะยิ่งเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศของประเทศมหาอำนาจรวมถึงปรากฏการณ์สภาพอากาศแปรปรวนทั่วโลกเช่นเอลนิโญปัญหาภัยแล้งทำให้ประเทศที่เป็นผู้ส่งออกหลักของโลกอย่างประเทศอินเดียค่ะตัดสินใจระงับการส่งออกข้าวเพื่อสร้างหลักประกันว่ามีปริมาณข้าวเพียงพอต่อการบริโภคและเพื่อดูแลราคาข้าวภายในประเทศ แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสค่ะท่านประธานถ้าประเทศไทยสามารถผลิตข้าวและสินค้าเกษตรอื่นๆได้ในปริมาณที่มากพอต่อการบริโภคในประเทศและเพียงพอต่อการส่งออกได้ด้วยย่อมเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะสร้างรายได้เข้าประเทศและเป็นรายได้ของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องอาศัยการบริหารจัดการวางแผนที่เป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะถือเป็นปัญหาที่ท้าทายรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นและก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะที่กำลังเข้ามาบริหารประเทศได้เล็งเห็นปัญหาและเตรียมแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้งระยะเฉพาะหน้าระยะยาวและการสร้างความเชื่อมั่นสร้างหลักประกันให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ